ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนใช้แอปพลิเคชัน WeChat กันค่ะ
โอเคค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากเข้าไปในแอปพลิเคชันของ WeChat นะคะปุ๊บก็จะมาที่หน้านี้ อันนี้จะเป็นหน้าของแชทนะคะ ตัวสีเขียวที่เห็นด้านล่างก็คือเรากำลังอยู่ในหน้านั้นอยู่นะ เราจะมาเริ่มจาก Me นะคะ เป็นตัวของโปรไฟล์ของเราก่อนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรา แล้วก็เป็น QR code แล้วก็เป็นWeChat ID นะคะ ก็เหมือน Line เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็น Payment and Service นะคะ อันนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อผูกบัญชี WeChat เข้ากับบัญชีธนาคารของประเทศจีนเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าธนาคารของจีนเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถใช้ตัวของ Payment and Service ได้นะคะ แต่ว่าก็แนะนำมากนะคะสำหรับคนที่มาที่ประเทศจีนนะคะ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าคนที่มาอยู่จีนนะคะ อาจจะมาเรียนหนังสืออะไรพวกนี้ก็ต้องมีธนาคาร เปิดบัญชีธนาคารอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ผูกกับ WeChat เนื่องจากว่า WeChat ก็คือแบบใช้ทุกอย่างบนแผ่นดินจีน <laughs> นี้นะคะ เพราะว่าสำคัญมากๆนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นตัวของ favorite นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์หรือว่าเป็นแชทต่างๆที่เราได้เรียกว่าอะไร เซฟเอาไว้ในตัวของแบบติดดาวเอาไว้นะคะ มันก็จะมาลิงก์อยู่ในนี้นะคะ ต่อมา WeChat Moment นะคะ ก็สามารถโพสต์ต่างๆ เหมือนแบบโพสต์ moment ในแบบ IG Facebook อะไรพวกนี้นะคะ สามารถโพสต์ได้แล้วก็คนเขาก็จะแบบเข้ามาดู moment ของเรานะคะ ต่อมาเป็นตัวของ WeChat Channel นะคะ เราสามารถเปิด WeChat Channel ได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถหาเงินได้ด้วยนะ ก็คือ ไม่แน่ใจว่าต้องยอด sub เท่าไหร่ แล้วก็ต้องมียอดวิวเท่าไหร่ ก็คือเหมือน YouTube เลยนะคะ ก็สามารถหาเงินจาก WeChat Channel ได้ด้วยนะ ต่อมานะคะ Sticker Gallery นะคะ ก็มาสามารถดาวน์โหลดสติกเกอร์ต่างๆได้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นฟรีหมดเลยนะคะ ก็คือแบบแค่กด add แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ แค่กด add แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย นอกจากนี้นะคะ นอกจากนี้เราสามารถ create custom sticker ของตัวเองได้ด้วยนะคะ ก็กดเข้ามาในตัวของฟันเฟืองนะคะ แล้วก็เข้ามานี่ custom stickers นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเห็นว่ามีสติกเกอร์มากมายนะคะ ที่เราได้ create ไว้ หรือไม่ก็แบบเซฟจากที่คนอื่นแบบส่งมาให้เรา เราก็สามารถเซฟแล้วมันก็จะมาอยู่ในนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือ เรียกว่าอะไร เราก็สามารถถ่ายรูปนะคะ แล้วก็แบบเอามา create sticker เองได้นะคะ อันนี้แบบเราก็ create เล่นๆกับเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ หน้าต่างที่ 2 ต่อมาที่หน้าต่างที่ 2 นะคะ จะเป็นตัวของ Discover นะคะ Discover อันนี้เราก็จะมาเจอที่WeChat Channel คือ WeChat Channel ของเราเมื่อกี้ จะมีฟังก์ชันต่างๆ เราก็จะมาดูโมเมนต์นะคะ ดูโมเมนต์ของตัวเอง ดูโมเมนต์ของคนอื่นต่างๆ มากมายนะคะ ในตัวของ Discover แล้วก็ Moment นะคะ ต่อมานะคะก็เป็น WeChat Channel WeChat Channel ก็ oh my god sorry sorry นะตาเจีย WeChat Channel นะคะ ก็เป็น Channel ที่แบบเราได้ตามเอาไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กดเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนไลฟ์อยู่ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เหมือนกันนะคะ สแกนพวกนี้ก็จะเป็นสแกน QR code เพิ่มเพื่อนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นสแกนจ่ายเงินผ่านpayment service เมื่อกี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ listen เราสามารถฟังเพลงได้ด้วยนะคะ จากในแอปพลิเคชันของ WeChat นะคะ โดยที่มันมีเพลงภาษา มันมีเพลงแบบต่างชาติด้วยนะ อย่างเช่นแบบเนี้ย มีปามี่ด้วยนะแบบเรา search ปามี่ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเพลงจีน แต่ว่าก็มีเพลงแบบเรียกว่าอะไร มีเพลงฝรั่ง ก็คือสามารถ search ได้นะคะ ในนี้แล้วก็ search ไปเลยนะคะ สามารถ search ได้ปุ๊บ แล้วก็นี่มี Taylor Swift ด้วยปึ๊บ สามารถฟังเพลงได้นะคะผมผ่าน WeChat คนใจเย็นคนอย่าเพิ่งเล่น no no <laughs> โอเค ต่อมานะคะ ต่อมา ต่อมานะคะ ต่อมาก็คือหน้าต่าง contact นะคะ contact ก็จะเป็นแบบ friend ต่างๆ ค่ะ เหล่านี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น group แล้วก็จะมี official account นะคะ อันนี้จะเป็น official account อย่างเช่นนี่ Jiangsu University Official Account แล้วเขาก็จะมีเป็นแบบข่าวต่างๆ ค่ะ อัปเดตข่าวต่างๆ ของมหาวิทยาลัยนะคะ อันนี้จะเป็น official account ต่อมาก็นะคะก็จะเป็นแชท ก็จะเป็นแชทที่เราคุยกับคนต่างๆนะคะ เหมือนแชทใน LINE นะคะ แล้วก็เวลาที่เราเลื่อนลงนะคะ เราก็จะมาเจอเป็นหน้าต่างอันนี้ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าต่างไปสู่มินิแอปพลิเคชันนะคะ ที่อยู่ใน WeChat อีกทีหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่า WeChat เป็นแบบเป็นเหมือนเป็นแอปใหญ่ เป็นแบบซูเปอร์แอปนะคะ แล้วก็มีมินิแอป มินิโปรแกรมที่อยู่ใน WeChat อีกทีหนึ่งนะคะ โดยที่เราก็สามารถสั่งอาหารสั่งของต่างๆ ได้นะคะ อย่างเช่น Jiangsu University เมื่อกี้นะคะ ก็มีมินิแอปอยู่ใน WeChat เช่นกันนะคะ สมมติปุ๊บเรากดเข้าไปนี่ใน Jiangsu University ก็จะเจอว่าอันนี้คือเป็นหน้าต่างบัญชีบัตรนักศึกษาของเรานะคะ นี่คือบัตรนักศึกษาของเรานะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะเติมเงินในบัตรนะคะ เติมค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ เติมค่าเรียกว่าอะไร electricity ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ผ่านตัวของแอปพลิเคชัน WeChat ได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไว้จ่ายเงินแบบเวลาไปกินข้าวในโรงอาหารพวกนี้นะคะ ก็คือต้องใช้จ่ายผ่านมินิแอปใน WeChat อีกทีหนึ่งด้วยนะคะก็จะประมาณนี้ ในคลิปวิดีโอที่แล้วที่เราได้พูดถึงAlipay ใช่ไหมก็สามารถสั่งกาแฟอันนี้ได้เหมือนกัน อันนี้ใน WeChat ก็สามารถสั่งกาแฟได้เหมือนกันนะคะนี่ก็คือเป็น Luckin Coffee เหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าใน WeChat นะคะ ใน WeChat จะไม่มีภาษาไทยนะ ไม่มีแปลภาษาให้นะคะ ก็คือจะเป็นภาษาจีนหมดเลย แล้วก็ไม่มีแปลภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เรียกว่าอะไร ต้องสุ่มเอานะคะ ต้องดูรูปเอานะคะสำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาจีนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็สั่งอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ เช่นอันนี้เป็นอะไร McDonald นะคะก็สามารถสั่งได้หมดเลยนะคะ ผ่านมินิแอปนะคะ เนื่องจากว่า WeChat เป็นซูเปอร์แอปนะคะ Mini program ของ Jiangsu University นะคะเนี่ย เจียงซูต้าเฉนะคะ เราลองกดเข้าไปดูนะคะ mini program ของมหาวิทยาลัยในแอปพลิเคชัน WeChat อีกทีหนึ่งค่ะ พอเรากดเข้าไปเราก็จะเจอฟังก์ชันต่างๆ มากมาย
ก็คือเราสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจองคอร์ตแบด จองสนามบาสหรือว่า จอง เขาเรียกว่าอะไร facility ต่างๆ ในมหาวิทยาลัยผ่านตัวของแอปพลิเคชัน WeChat ได้เลยนะคะ ก็คือเราก็จะต้องกดเข้าไปใน Jiangsu University นะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยนะคะปุ๊บมันก็จะเจอฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่มหาวิทยาลัยเขา offer นะคะ ในตัวของแอปพลิเคชัน WeChat อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับแอปพลิเคชัน WeChat ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ บ๊ายบาย